สวัสดีค่ะพบกับปูพาเพลินนะพี่น้องกับเมนูแซ่บๆนะคะมื้อนี้เมนู แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่พี่น้องมาเบิ่งวิธีเฮ็ดค่ะ แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่นะคะเฮาสิคั่วหน่อไม้ส้มใส่ไก่เนาะพี่น้องก็จะมีไก่ค่ะเนื้อไก่ล้างทำความสะอาดสับเรียบร้อยนะคะหน่อไม้ส้มขาวๆค่ะ อันนี้จะเป็นผักที่ใส่นะคะผักอีตูกับต้นหอมค่ะ เครื่องแกงนะคะก็จะมีหอมแดง กระเทียมตะไคร้พริกแห้งนะคะตำนะคะแล้วก็พริกสดนะคะจะเอาใส่แกงนะคะเครื่องปรุงก็มีเกลือนะคะ ผงนัว น้ำปลาแล้วก็อย่าลืมน้ำเปล่านะคะทีนี้มาตำเครื่องเลยค่ะ ใส่พริกแห้งลงไปค่ะ ตะไคร้ตำได้ไปหน่อยตำ กระเทียม หอมแดงค่ะ ตำให้ละเอียดค่ะ ตำละเอียดแล้วพี่น้องก็มาที่เตาเลยนะคะ หม้อตั้งไฟเลยค่ะใส่เนื้อไก่ลงไป ใส่เครื่องลงไปเลยค่ะ เครื่องที่ตำแล้วนะคะ เติมน้ำเล็กน้อยนะคะ คั่วไก่ค่ะพี่น้องให้สุกค่ะ
สุกแล้วบ่
ย่าง
คือนานสุกแท้
คั่วไก่ไฟบ่แห้ง
คนบ่มีไฟตินี่
แม่น คนไทยบ่มีไฟ ปรุงค่ะ ใส่เกลือลงไปนะพี่น้องเนาะ ผงนัวค่ะ น้ำปลา ใส่บักพริกหน่วยลงไปค่ะ คนให้เข้ากัน ไก่เขาเริ่มสุกแน่แล้วพี่น้องเริ่มสุกแล้วเนาะเราก็ใส่หน่อไม้ส้มลงไปเลยค่ะเอาไปคั่วใส่กันเลยค่ะ คั่วใส่กันแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะให้น้ำหน่อไม้ส้มมันออกเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิแซ่บค่ะบัดนี้ ค่อยเติมน้ำนะคะ ฝากประชาสัมพันธ์เด้อพี่น้อง จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สถานีตำรวจภูธรสว่างวีระวงศ์ ตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ขับขี่ปลอดภัย มีวินัย ใส่ใจกฎจราจร ขับรถยนต์คาดเข็มขัดนิรภัย ขับมอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อก บ่ใส่มือถือขณะขับรถ ขับรถความเร็วตามที่กฎหมายกำหนด ที่สำคัญเมาบ่ขับเด้อพี่น้องเด้อ ก็อย่าลืมนะคะ เวลาขับรถไปไสมาไสนะคะ อย่าลืมใส่แมสในรถด้วยนะคะ ถ้าผู้เดียวบ่เป็นหยังพี่น้อง ถ้าสองคนขึ้นไปนะคะ ใส่แมสนำนะคะ เดี๋ยวมันสิจับเด้อนะคะ เพราะว่าทุกพื้นที่นะคะ ใส่แมส 100% นะคะ เวลากินข้าวก็ใส่แมสนำ <laughs> อย่าลืมถอดแมสกินข้าวนะ กินผู้เดียวนะคะ อย่ากินร่วมกันเป็นหมู่คณะนะคะ ช่วงนี้ เฮ็ดแล้วเนี่ยก็แกงหน่อไม้ส้มลุงแหลบก็ตักไปกินผู้เดียวค่ะ
ตักลาบข้าวเอา ตักจานไผจานมัน
นี่นะคะ ก็คนไปเรื่อยๆ พี่น้อง สักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวน้ำหน่อไม้ส้มออก เฮาก็สิเติมน้ำลงไปนะคะ เติมน้ำลงไปค่ะ นี่น้ำล้างครกพี่น้อง บ่ต้องใส่น้ำหลายนะคะ ใส่น้ำแต่พอดีนะคะ พอท่วมก็พอ พอดีกับแกงหน่อไม้ส้มจั่งสิแซ่บค่ะพี่น้อง สูตรนี้บ่ใส่ปลาร้านะคะ ผู้บ่มักปลาร้ากินได้ค่ะ ทิ้งไว้เด้อพี่น้องเด้อ ทิ้งไว้รอเดือดสักครู่นะคะ เฮาสิใส่น้ำส่ำนี้นะคะ ใส่น้ำหลายๆ ไปมันสิบ่แซ่บนะคะ แต่ว่าก็แซ่บคือเก่านะคะ ใส่พริกแห้งเด้อพี่น้อง แกงหน่อไม้ส้มมันสิออกสีแดงๆ งามๆ นะคะ เดือดแล้วพี่น้อง ตาแซ่บแล้ว ซิมแล้วนะคะ ผักอีตู่แล้วค่ะ ใส่ลงไป ต้นหอม ผักอีตู่ อูมักผักหลายๆ ค่ะ ใส่ลงไปก็แซ่บแซ่บพี่น้อง มันก็หอมห่วยๆ เลยนะคะ คนให้แกงหน่อไม้ส้มเฮาก็สิหอมๆ พี่น้องนะคะ ใส่ผักอีตู่ลงไป หรือว่าใบแมงลักเนาะ กับต้นหอมนะคะ รอเดือดพักสลบสักครู่นะคะ ตักใส่ถ้วยนะคะ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ก็ได้นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วพี่น้อง สำหรับแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ หรือว่าแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มนั่นเองนะคะ แซ่บๆ ค่ะพี่น้อง ไปลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ เฮ็ดบ่ยากเลยค่ะ มีหน่อไม้ส้ม มีไก่ แล้วก็มีผักอื่นๆ กับเครื่องปรุงเล็กน้อยนะคะ ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็มาลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ เข้ามาเบิ่งคลิปป้าอุ๊ รับรองว่าเฮ็ดกับข้าวเป็นพี่น้อง บ่ต้องห่วงนะคะ อธิบายละเอียดขั้นตอนทุกวิธีนะคะ ให้พี่น้องได้ลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วนะคะ ท่านใดที่เข้ามาชมแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องป้าอุ๊พาเพลิน อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อบ่พลาดชมคลิปใหม่ๆ เมนูเด็ดๆ เมนูแซ่บๆ เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเมนูแซ่บๆ ต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ